สวัสดีชาวโลก วันนี้มา เอาเลนส์มาซ่อมนะครับ ผมพยายามหาร้านอยู่ อ่ะร้านปิด หลังจากที่ถ่ายภาพสต็อกไปประมาณ ระยะหนึ่งแล้วเริ่มมีภาพในพอร์ต ปัญหาก็เกิดครับ เพราะว่าเลนส์ที่ใช้อยู่ เกิดลาขึ้นมา มีอุปสรรคแรกอีกแล้ว ไม่ค่อยได้เอามาใช้พอใช้จริงจังก็เลยเกิดปัญหา ก็เลยมาหาร้านซ่อม ตอนนี้เจอร้านซ่อมแล้วนะครับ แต่ว่ามา คือร้านเขาปิดเขาจะเปิดอีกทีตอน5 โมงเย็น ช่างก็ไปรับงานถ่าย งานสตูนะครับ เลยไม่ได้ ก็ เดี๋ยวต้องหาอะไรฆ่าเวลาก่อนแล้วเข้ามาส่งงานซ่อมอีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่ให้เสียเที่ยวนะ แปลกนะอุปสรรคมันมีซ้ำมีซ้อนอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ก็ <laughs> จำกันเถอะ ชีวิต คุณผู้ชมครับ ในที่สุดก็ได้รับแจ้งจากช่างว่าสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ลา แต่คือฝ้าที่เกิดจากการเสื่อมสภาพของชิ้นเลนส์ไม่สามารถล้างหรือทำความสะอาดให้หายได้ โอ้พระเจ้า
ในที่สุดก็ จำต้องหาเลนส์ใหม่หนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เริ่ม พอเอากล้องที่ไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยมาเริ่มถ่ายสต็อก สักพักหนึ่งปัญหาก็เริ่มเกิดนะมีฝ้า และทีนี้ไฟล์ที่ถ่ายออกมาเนี่ยเริ่มเห็น สิ่งผิดปกติในภาพแล้วต้องมานั่งแก้ค่อนข้างจะเหนื่อยมาก วันนี้ก็เลยต้องหา เลนส์ตัวใหม่ ก็ได้ตัวนี้มานะครับ ค่อนข้าง หนักใจพอสมควรนะ งบยิ่งจำกัดอยู่ช่วงนี้นะครับ แต่ก็มันก็ต้องใช้นะครับ ก็เลยต้องกัดฟัน อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ทีแรกกะว่าจะข้ามไปเล่น full frame เลยนะ แต่ว่า <laughs> มันยังไม่ถึงนะทั้งงบประมาณทั้งอะไร แล้วทีนี้ไอ้ที่เรามีอยู่นี่เริ่มเป็นปัญหาแล้วมันไม่ใช่แค่ภาพถ่ายอย่างเดียว คืองานวิดีโอก็ไม่สามารถทำได้ด้วยใส่แล้วมันก็หล่อขึ้นตั้งเยอะเลยนะเบลเลอร์บล่าเลย ส่วนฝีมือนี้สงสัยคงก็ต้อง ดูต่ออีกที ไม่รู้เป็นไงบ้าง
หลังจากที่ต้องชะลอคลิปท่องเที่ยวออกไปเนื่องจากประสบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย จึงเกิดไอเดียในการคิดหารายได้โดยการใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ ขายภาพถ่าย photo stock และ footage จะเป็นยังไงต่อไปคอยติดตามกันนะครับ